โครงการการคว้าตัววิกเตอร์เยเคเรสของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยนะครับก็ดูจะมีปัญหามีอุปสรรคชิ้นใหญ่ขึ้นมาแล้วนะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้นะครับมันมีรายงานจาก The Athletic นะครับว่าทาง Arsenal เนี่ยนะครับเขาได้ยกระดับความสนใจในการจะคว้าตัวกองหน้าชาวสวีดิชรายนี้ไปเสริมทัพในตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้เรียบร้อยแล้วนะครับ คือโครงการนี้เนี่ยนะครับจริงๆมันก็ยังบอกยากนะฮะว่าจะไปลงเอยที่ใครนะครับว่าสโมสรไหนเนี่ยที่จะได้ตัววิกเตอร์เยอเคเรสไปครอบครองนะครับเพราะว่าแน่นอนว่าในช่วงตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้ผลงานของนักเตะรายนี้เนี่ยมันย่อมจะดึงดูดทีมใหญ่ๆที่จะมาคว้าตัวเขาไปร่วมทีมอย่างแน่นอนละครับแต่ล่าสุดนะฮะมันมีรายงานว่าอาร์เซนอลเนี่ยเตรียมที่จะยกระดับโครงการนี้ตามคำบัญชาของคุณอันเดรียแบต้านะครับซึ่งก็เป็นผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่นะครับที่เพิ่งจะได้รับการยืนยันเข้ามาทำงานในถิ่นเอมิเรตสเตเดียมแทนที่ของเอดูที่อำลาสโมสรไปเรียบร้อยแล้วนะครับหลายๆคนนะครับน่าจะคุ้นหูคุ้นตาดีนะครับกับชื่อเสียงเรียงนามของอันเดรียแบต้านะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยแกทำงานให้กับแอตเลติโกมาดริดนะครับแล้วก็เป็นเหมือนกับผู้อำนวยการคู่บุญคู่บวชของเดียโกซิเมโอเน่เลยทีเดียวนะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับแกก็มีส่วนช่วยให้แอตเลติโกมาดริดเนี่ยนะฮะแข็งแกร่งแบบติดลมบนแล้วก็ท้าทายอำนาจทั้งเรอัลมาดริดแล้วก็บาร์เซโลนาในการลุ้นแชมป์ลาลิก้ารวมไปถึงบนเวทียุโรปด้วยนะครับและที่สำคัญนะฮะเวลาตอนที่แกอยู่กับแอตเลติโกมาดริดเดี๋ยวเวลาเสริมกองหน้านะครับเขามักจะทำได้อย่างมีประสิทธิภาพเลยครับหัวหอกคนไหนที่ย้ายเข้าไปก็มักจะผลงานดีนะครับแล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับได้ฝากผลงานชิ้น masterpiece ไปแล้วหลายครั้งนะครับไม่ว่าจะเป็นการเอาอองตวนกรีซมันน์นะครับมาจากมาจากเรอัลโซเซดัดนะครับการคว้าดิโอโก้คอสตามาร่วมทีมนะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยนะฮะ พวกเขาประสบความสำเร็จในการมาคว้าตัวฮูเลียนอัลวาเรสนะครับกองหน้าของแมนซิตี้เนี่ยไปร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาก็ค่าตัวแพงเลยนะครับแต่ว่าจั่วไปแล้วเนี่ยโอ้โหใช้งานได้ทันทีเลยครับและเรียกว่าทรงประสิทธิภาพอีกคนหนึ่งเลยนะครับ แล้วทีนี้นะฮะมันก็เป็นเพราะสายตาเหี่ยวของอันเดรียแบต้าเนี่ยนะครับที่เวลามองกองหน้าเนี่ยไม่ค่อยจะพลาดนะครับและทำให้เขาเนี่ยนะฮะเตรียมที่จะดำเนินการในการเร่งปฏิกิริยาสำหรับโครงการการคว้าตัววิกเตอร์เยอเคเรสในนักตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้นะครับก็ยังบอกไม่ได้นะว่าอันเดรียแบต้าเนี่ยเขาสนใจในตัวเยอเคเรสจริงแต่จะประสบความสำเร็จหรือเปล่าเนี่ยเนี่ยก็ต้องเป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าณนาทีนี้นะครับ ทีมไหนที่ต้องการวิกเตอร์เยอเคเรสนะครับก็คงจะต้องออกแรงหนักหน่วงแล้วนะฮะเพราะว่าเหมือนอาร์เซนอลเนี่ยเขาเริ่มจะเดินเครื่องละนะครับมีการเหมือนลงมติกันแล้วนะครับจากทางคุณอันเดรียแบต้าเนี่ยครับไม่ใช่เป็นไม่ใช่การลงมติที่ต้องบอกว่าคุณอันเดรียแบต้าเนี่ยเขาเอ่อเหมือนแทงเรื่องมาแล้วอะว่าสนใจจริงนะครับอยากจะได้คนนี้แหละที่จะเข้ามาแก้ไขอาถรรพ์กองหน้าให้กับอาร์เซนอลได้